ทุกคนลมมันเลิก ลมมันแรงมากทุกคนนู่นโอ้ยไฟไฟอันนี้สิฮักเสาสิฮักเสาสิฮัก เสาสิฮัก โอ้ทุกคน ลม อันสมอเขาเอาบูยูค่ะทุกคน เราคงต้องเก็บเขาไว้ลงไว้ก่อนนะคะไม่งั้นเขาจะพัง <laughs> เอาออกมาเถอะแม่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะทุกคน
วันนี้เราออกมา camping ที่ลานดอกจานนะคะทุกคนหรือลานต้นจานนะคะพี่ๆนี่กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ ท้องทุ่งนาสีเหลืองเหมือนเดิมยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเด้อ รถตู้เราเป็นที่นอนเคลื่อนที่นะคะทุกคนอยากนอนมุมไหนไปจอดนอนได้เลยค่ะ จอดรถเสร็จก็เก็บของลงนะคะพี่ๆวันนี้เราจะกางออนนิ่งของเรานะคะ หน้าที่ใครหน้าที่เราเหมือนเดิมจ้า บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกคือสวยมากนะคะทุกคนมุมนี้นะคะ บ้านเราก็สวยนะทุกคน ถ้าไม่มีเวลาก็เที่ยวแถวบ้านก็ได้นะคะ ดูวิวสวยมาก เนื่องจากเราไม่มีเวลาไปที่อื่นนะคะทุกคน แล้วก็แคมป์ที่บ้านเรานะคะ เก็บเก้าอี้เก็บอะไรมันลงมาเหมือนเดิมจ้ะทุกคน ทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ขั้นตอนการจะดึงเสานะคะ ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนิดนึงนะคะพี่ เสาก็จะไม่ล้มเนาะ หนูก็เอาอุปกรณ์มานะคะ เพื่อเราจะมา กางออนนิ่งของเรานี่แหละทุกคน เมื่อกางมาแล้วต้องเอาเชือกฝังไอ้ดึงทั้งสี่มุมเลยนะคะ ทุกคนเพื่อให้เขาแข็งแรงนะคะ พอลมมาเขาจะได้ไม่เพิงฟ้าไปนะคะพี่ๆไอ้ ขั้นตอนนี้ก็จะแบบอันนี้หน่อยนะคะ ทุกคน มันจะยากอยู่ตรงนี้แหละ มันจะนานไม่ใช่ยาก มันจะนานกับตรงนี้นิดนึง นะคะ ใช้เชือกมัดนะคะ ทุกคน นี่ฝังสมอลงไปแล้ว สมอเราค่อนข้างเล็กนะคะ พี่ๆ
เอาสำนัก
นี่ค่ะ ดึงทั้งสี่มุมไปเลยนะคะ ทุกคน นี่เสาหนูยาวอยู่ประมาณสามเมตรนะคะ เราก็สามารถปรับขนาดลงได้นะคะสำหรับเสาจะเอาสูงเอาสั้นแค่ไหนก็สามารถปรับขนาดได้เลย ดึงเสาทั้งสี่มุมนะคะ ทุกคน ทำให้เขาแข็งแรง หนูก็จัดโต๊ะนะคะ ทุกคนเด้อ ไว้วางเตาแก๊สนะคะ และอุปกรณ์ทำครัวนะคะ นี่โต๊ะเล็กๆของเรานะคะ นี่ช่างก็ปรับ จัดระเบียบของ เสาของเขานะคะ ทุกคน ดึงบรรหันวันนี้แข็งแรงบอ เมฆก็ลอยนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก ที่บ้านเราก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะ ใต้ที่นอนเราก็จะใส่เป็นอุปกรณ์นะคะ
เนี่ยค่ะ กางเสร็จแล้วนะจ๊ะ ดอกจานคู่ camping นะคะ ทุกคนหรือว่าดอกจานดอกต้นดอกจานคู่ camping นี่ ต้นดอกจานของเรานะจ๊ะ กับบรรยากาศอึมครึม อยู่ที่ไหนก็แคมป์ได้นะจ๊ะ แคมปิ้งหน้าบ้านของเราเอง นี่ ลานเรามีหลายลาน มีลานต้นดอกจานลานต้นขี้เหล็กเด้อนี่ นี่ค่ะ
เหมือนเด่นแค่หน่อยพี่น้องเอ้ย
แต่มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายปานใดดอกคือสิตำมีดอกบักทั่วเพราะว่าหนูไปพาฟันคุดมานะคะทุกคนมันกินข้าวบ่ได้นอกจากโจ๊กอย่างเดียว แต่ว่าสร้างเพิ่นก็น่าสิตำส้มบักหุ่งอยู่ดอก โอ้ตำส้มบักทั่ว เอาเมนูง่ายๆนะจ๊ะ อยู่ที่ไหนก็แคมป์ได้เล่นเฮือนน้อยไปแต่ละวันนะจ๊ะพี่ๆ
เหมือนกันเด่นแค่หน่อย
<laughs> เดี๋ยวเขาจะเอาไฟมาติดนะคะเด้อ
แม่สมัยเด็กหน่อยคือเด่นแค่หน่อยนี่
แม่สมัยตะกี้เอิ้นเอิ้นเล่นเฮือนน้อยเนาะ
ง่ายแต่ว่ามันหักง่ายขึ้นกว่าเก่ากลายเป็นว่า
อ้าวอันนี้อันนี้เล่นเฮือนใหญ่
เด่นแค่ใหญ่
จ้า
เออ
บรรยากาศตอนเย็นนะคะพี่ห้าโมงหกโมงเย็นแล้วเด้อ
พอตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวเพิ่งเอารถออกมาแคมป์กันนะ
อืมตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วจ้า
มากเลย
นี่
เฮ็ดงาน
อันนี้มีหมาจรมาด้วยนะคะนี่ ดอกเงินหมาจร
หลังจากที่กางเต็นท์เรียบร้อยนะคะ ทุกคนกางแคมเอกออนนิ่งเรียบร้อยแล้วก็จะมาติดไฟนะคะเอาอุปกรณ์ไฟเรามาติดตั้งนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็เริ่มจะเย็นๆแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ประมาณห้าโมงหกโมงเย็นแล้ว ช่างก็จะเอาไฟมาเพื่อติดตั้งเปิดไฟนะคะ วิวบรรยากาศดีมากเลย เอาไฟกลมๆหลอดโป๊ะน้อยของเรามาใส่นะคะพี่ เน้นไฟเน้นบรรยากาศอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า แคมปิ้งหน้าบ้านของเรา บรรยากาศดีสวยๆเลยนะคะทุกคน หลังจากนี้ก็เอาเตาแก๊สเล็กของเรามานะคะ เผื่อได้ต้มน้ำนะคะพี่ๆ เอามาจัดไว้ก่อนนะคะ
นอนเฝ้าเขา
ไอ้กระซัวมันปีนะเปรียบเทียบกับเขาอ่ะ เอา
เมนูมีอะไรบ้างคะ มีตำบักหุ่งค่ะ ไก่ ไข่ ก้อย
ก้อยเหลือตั้งแต่
พัด ถั่วงอกนะจ๊ะ เหลืออีกสองคนนะคะ ยังไม่มาดอกเงินกับหิว
ดอกเงินรอก่อนลูกแป๊บนึง
อันนี้คนมาจากชลบุรีนะคะ ตามเหมือนคลิปที่เรามาจากเขาใหญ่นะคะ ทุกคน
เราตามเข้ามาค่ะ
ตามเข้ามานะคะ พี่ๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะเหลืออีกสองคนพูดไปหา จับจิโปม
น้องเอาไว้นี่
นะคะ ก็นั่งกินข้าวไปเรื่อยๆนะคะ พี่ๆ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกนะคะ ทุกคน แฟนหนูก็ไปขุดจิโปมอยู่นะคะ ทุกคน ไปหาไต่จิโปม ลูกสาวหน่อยมาแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีหลานชายนั่งเล่นกินอยู่นะคะ ทุกคน นี่กินกันอยู่ หกคนนะคะ วิวดีมากๆเลยจ้า
บอไงก็นึกว่าแต่ไฟอยู่ใสคือแจ้งแห้งแท้นะบ่ได้คิดพอว่าสิ เออบ่บ่ได้คิดว่าจะเอาขึ้นสูงขนาดนี้
เนี่ยค่ะ ช่างพลอยมาแล้ว มาจากขุดจิโปมนะจ้า มากินข้าวกันนะคะพี่ๆ กินข้าวกันหลายคนจ้ะ กินทั้งหมดหกคนเลย เจ็ดคนกันอยู่ในท้องนะจ๊ะ อืม ค่ะ กินนั่งกินไปเรื่อยๆ คุยเม้ามอยไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนหลานสาวน้อยก็กระโดดดึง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 เด่นอยู่ผู้เดียว เอ้า ค่ะ บรรยากาศ camping ของเรา นาเรา camping ได้นะจ๊ะ อยู่ตรงไหนก็แคมป์ได้จ้ะทุกคน กินหนูก็กินได้นิดนึงนะคะ ทุกคนเคี้ยวไม่ได้ เนื่องจากผ่าฟันคุดมา เคี้ยวได้นิดหน่อยนะคะ ทุกคน พอได้กินข้าวได้ เหมือนคลิปที่เรามาจากเขาใหญ่อะค่ะพี่ พี่ก็มาจากชลบุรีนะคะตอนนี้ เอาเอาเอากระโดดดึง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 เอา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  ดื้ออยู่ผู้เดียวเลยค่ะทุกคนเอ้ย เอาเอาเอากระโดดดึงดึงดึงในที่นอน ผู้กินก็กินผู้เล่นก็เล่นนะคะพี่พี่ <laughs> ความสุขแถวบ้านเราก็ประมาณนี้นะคะพี่เคน เอาเอากระโดดพันเศร้าอยู่ เวียนหัวบนเอาผู้ผู้กินผู้โดดผู้เว้าเอา บรรยากาศไม่หนาวนะคะ วันนี้ยังไม่หนาว อากาศเย็นๆนะคะ ลมเย็นสบายแล้วก็จุดไฟให้อุ่นๆนิดนึงนะคะ เอาวิวบรรยากาศนิดนึง กินข้าวอร่อย กินข้าวอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้ากินออกนอกบ้านแค่นิดเดียวก็ได้ แค่นิดเดียวก็ตาม เอา เนี่ยค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เก็บนะคะทุกคนนี่ เด็กน้อยก็จะแบบเออถ่ายรูปน้อยนะจ๊ะ นี่ไฟของเราคือสูงมากค่ะพี่ๆ จะเริ่มเก็บของแล้วนะคะ เก็บ ถ้วยจานแล้วจ้า
มันต้องเอากิ๊บมาปัก
เต้นสิ
เออมันต้องเอากิ๊บมาปักเพราะว่ามันไม่นั่น
เอาทำไมไม่เต้นล่ะกำลังถ่ายให้
เต้นให้แม่ดูหน่อย น้องเต้นให้แม่ดูหน่อย เดี๋ยวแม่มัดผมเสร็จก่อนนะ หนูก็เต้นเหมือนพี่
ยืนมองตามกีดขวางอย่าง
โตขึ้นก็อ้วนอ้วนดำด้วย
ที่สนิทสนมรักใคร่กันดี แต่แม่หมอก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆเพราะรู้ว่านั่นไม่ใช่
ต่อยตรงไหน
แต่เป็น ทางขึ้นมาพร้อมกัน นั่นก็เป็นเพราะรอยตีนที่ปรากฏอยู่ มันใหญ่ ยาว
บรรยากาศแคมป์วันนี้ฝนตกนะคะพี่ๆ เนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ ฝนตกไปปล่อยจ้า ตอนนี้จ้า ท้าฝนไปเลยแคมป์ท้าฝนฝนฝนตกเห็นไหมคะพี่ๆ เดี๋ยวจะเก็บเมียนกันเด้อค่ะเด้อ เก็บของก่อนนิดนึง ฝนมันตกฝนมันตก เราเก็บที่นอนไว้ก่อนข้างบนก่อน แป๊กแป๊กอยู่ ไม่เข่าพันในกวดตัว เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ หนูกวนนอนนี้ เอาให้เดี๋ยวกันกันนอนนี้ นอนในโฮมโฮม
แปลกใจ จะเอาชีวิตรอดเพื่อลุกขึ้นมาได้จึงวิ่งหนีมุ่งหน้าหายเข้าไปในดงทึบอย่างหวาดกลัว เมื่อรู้สึกตัวอีกทีมันไม่ได้ติดตามกันมา ได้ยินเพียงเสียงพงหญ้าป่าแตกจากลำตัว
ออนนิ่งท้าฝนนะคะพี่พี่
ไหล
<laughs> จะตกแห้งเลยเด้อเขาพอดีเกียวอยู่
นั่งไปกับพื้นอย่างเหนื่อยหอบ ผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจ แมวแล้ว พลันต้องตะลึง
มานอนแล้วนะคะพี่ๆนี่เปิดอันนี้ฟังนะจ๊ะแล้วก็เปิดแอร์
เมื่อ ไม่ต่ำกว่าแปดศอก
ข้างนอกฝนปรอยๆนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆนะ
เข้าจู่โจมใส่
แคมปิ้งที่ไหนก็ได้จ้าหน้าบ้านก็ได้เด้อ
แคมปิ้งเรื่องแค่หน่อย
เห็นบรินเฮือนหน่อยอยู่นี่เห็นบรินหนาเฮือนเลยนี่
ได้เพียงประโยค
เรามีพื้นที่เยอะนะคะ ตอนนี้คือลานต้นดอกจานนะคะพี่ๆแคมปิ้งลานดอกจานเด้อ
พุ่งวาบออก
ยังมีอยู่ไหมความเป็นคน
อยู่นี่สิน่าจะขึ้นสองคืนบ่ จะตั้งไว้นี่นะคะ พี่ยังไม่ได้เก็บเด้อ นี่แคมปิ้งของเรา อันนั้นโฮมขี้เหล็กด้วยค่ะทุกคนมีโฮมโฮมบกม่วงอยู่ทั้งผุนเด้ อันนี้ร่มดอกจานนะคะ ร่มต้นจานเด้อ หรือว่าป่าดาวเรืองเราอยู่ทางโน้น มีหลายวิวนะจ๊ะ นี่
หรือ
ค่ะหมอแบต กระติกน้ำเขียว <laughs> บ้านเรานะคะทุกคน
อยู่ที่ทุ่งนา
วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก
วันนี้อยู่ที่ทุ่งนาแล้วเอง เดี๋ยวก็ว่ารถ
อันนี้เป็นหมาจอน้องอ้วน
รถรถใส่จริง
รถเราจอดนอนที่ไหนก็ได้นะคะ
เออ
อันนี้เป็นที่นอนที่เรามาวางไว้นอนเล่น
เกิดว่า
มันเราไม่มีศาสตร์
เกิดว่า เป็นแบบว่าเล่นแค่หน่อยนะกับสมัยก่อนเล่นแค่หน่อยเลย
เออ อันนี้เดินข้างใน
น้องไส้เขาว่า อันมึงเล่นแค่หน่อยป่ะ เออ เล่นแค่หน่อย เมื่อสมัยเด็กหน่อยภาพมันเล่นแค่หน่อย มึงเล่นแค่หน่อย อัพแค่คือว่าอัพเกรดขึ้นนะ อัพเกรดก็เลยแค่หน่อย
อังกฤษตามอายุ
มึงเล่นแค่หน่อย สมัยก่อนเล่นนอนซุ่มเนาะนอนซุ่มนอนเฮ็ดทั้งรถไถนา <laughs> นอน
เขากำลังเริ่มเกี่ยวข้าวด้วยทุกคนข้าวนู่นนี่กรอบแห้งแล้วแต่รถเกี่ยวว่าทันมาอยู่
เออ
<laughs> ตะกี้นั่นคันแค่นี้เขาสิเกี่ยวมันว่าแล้วเขาก็จะเฮ็ดเป็นเฟืองเนาะแล้วตอนนี้เขาจะสีวันนี้ก็ไปเฮ็ดสุ่มนะคะ ทุกคนเป็นหนึ่งขั้นหน่อยอย่างสินะนี่แล้วก็มากับวิวดีๆนะคะ หน้าบ้านของเราเองแบบนี้เลย
คือ เวลาอยู่เฮือนแกพาน้องเล่นพวกน้องๆเข้าไปกันเล่นกันหน่อย
อืม นอนสุ่มอหย่างสินะทุกคน
เล่นซุ่มเล่นเฮือนเล่นหยังไป เสมอว่านะท้ามึงไปกันเล่นกันหน่อย
<laughs>
มันก็เหมือนกันคือกันเล่นกันหน่อยแต่ว่าขยับใหญ่ขึ้นนะนี่
วิวดีมากนะคะพี่พี่ อืมอยู่ข้างใน
อืม บ่ได้คิดหยังหลายก็เฮ็ดไปครับ
ทำเล่นๆนะคะ ทุกคน นี่อยู่แถวบ้านถ้าก็ไม่ต้องไปไกลมันไม่ไม่มีเวลาไปแล้วก็อยู่แถวนี้แหละ
รถเราใช้จริง
ใช้นอนทุกวันนะคะพี่พี่
มัน มันคุ้มเพราะว่าได้ใช้จริงนี่แหละ
อืม
พอเฮาอยู่หน้าเฮากับ เหมือนเฮาอยู่หน้าเฮาอยู่หน้าอยู่แล้วเฮาก็เออจอดแล้วก็นอนใส่ก็ได้จอดอยู่ใต้เฮือนก็นอนอยู่ในห้อง นอนในรถคือเก่า เลยบ่ได้เกี่ยวว่า มันเลยคุ้มอะนะ
อืม
ซื้อมาไม่แพงแต่ทำแล้วก็ได้เฮ็ดได้ทำได้คุ้ม
โอเค
อืมอยากไปนอนใส่ก็ได้ สินอนมุมไหนของของที่เจ้าของก็ได้เด้
เจอกันตอนเย็นอีกนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่ได้เก็บนะคะ นอนเล่นชั้นนี้ก่อนนะคะพี่ๆเด้อ กินกาแฟแล้วก็ค่อยจะไปอาบน้ำไปทำงานได้จ้ะทุกคน
แค่ขยับ
อยู่ที่ไหนก็แคมป์ได้นะจ๊ะ
แค่ขยับออกจากหม่องเก่านิดหน่อยก็รู้สึกดี
โอเค <laughs> ทุกคนลมมันเลิก ลมมันแรงมาก ทุกคนนู่น โอ้ยโอ้ยไฟไฟอันนี้สิหัก เสาสิหัก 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 โอ้ทุกคน ลม <laughs> อันสมอเขาเอาบยูค่ะทุกคน เราคงต้องเก็บเขาไว้ลงไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะพัง <laughs> เอาออกมาเถอะแม่
อะไรก็ไม่รู้ ลบมาเดียว
<laughs> โอ้ ย
แต่บอกเพื่อนเพื่อนอยู่
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าบริษัทมันสีขาด นี่ <laughs> แคมปิ้งนะเนี่ย อันนั้นไม่อยู่ต้องเจอหลักควายค่ะทุกคน เอา เจอกกหลัก เอาอันนั้นอีกสิล่ะ มันเลิกมันบ่เลิกพ่อเลยนะ เอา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  เจอหลักควายค่ะ ต้องหันไฟขับไว้วันไหนอะ
หือ
ทำนี้อยู่บ่
เนี่ย
มันมันหลุดมาจากอันหลุดมาสองสามอัน
เอายังไงตัวนี้ก็ต้องเอานี้ขึ้นไง
อืม
ก็รักกล้วย
อืม เจอหลักควายไปเลย
สมองกูถอนไปใส่บุญ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยหาเบิ้ง หาตอกหลักควายก่อน โอ๊ย มันดีดดองมาทั้งผีล่ะว่างหันนั่น
ไหนไปเอาขึ้นเลย
เอาเขาถืออันนี้อยู่นี่
เอาไม่เอาหลักใส่
ก็เขาถือกล่องดูฉันไปเสียบเชียงไหนล่ะ
โอ้
เสียตัวไหนนี่บ่
เออนั่นแหละ
อืม เอาตอกรักควายเอาตอก
ค่อยครับ
โอ้ดักงอ
ด้วยกัน
เฮ้ยมันอันนั้นตึงไปมั้งอ่ะ
มันเอาขึ้นกันอยู่
โอเค ทุกคนรักนี่บอยู่ได้นี่ ต้มเลิกโอเค
หมอมันหน่อย
อืม โอ้อันนี้มันยังโอ้เรายังไม่ได้ดึงตรงโน้น โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยดูนะจ๊ะ ใช่ละนี่ โดดดงมาเลยทุกคน ล่มเลิก ล่มมันเลิก เหรอ
เอาก็ก็นั่น พยาเตือนว่าอันมันพังบ่ล่ะกูบอกว่าบ่เขาเก็บกูว่า
ล่มมันเลิกล่มมันบูมไปเลย
จับซ้ายขึ้น เอออันนี้
อุ้ยพอดีแล้วมาขวหนู
เอาไฟไฟมันขวมมาพี่
แม่ แม่พอดีแล้วมาขวหนู camping
เออ
หนูก็ซื้อหนูซื้อหนูมาให้สองตัว
ซื้อมาหลายแท้
เอาบอกพ่อบ่กินหมูบ่
บ่
คือไม่อยาก
อีหลีหรือตัว
แกอีหลีมันกินอยู่มันจำซ้ำนึงมันบ่ค่อยกิน ก็อ้อมตัวเดียวมึงก็ค่อยเอาไปใส่ส่งฟรีซไว้แล้วก็ไปไป
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังมึงจำมึงจำน้ำมันแล้วกูกินตอนมันเอง อันนี้ทอดหมูพญาตนพญาตนกับไข่
เอาอันนี้มาขึ้นแม่